หืมเบิดปีบ่
อ่าเบิดปีนี่เรียกรางมันผิดตะเกียนี่มาตลอด
มาตลอด
อืม เมื่อคนก้อนก็คืออันนี้มาทั้งหกทั้งเก้า
ครับ อืมเบิดปีนี่หลุดแค่ครั้งเดียว
รุดที่ได้มันออกมาลูกมาหาว่าให้สามเก้าหาไป
ครับ
มันมัน
ของแท้ อันนี้อมขี้มาปูดใส่หน้า
เพราะว่ามันนั่นอยากให้ว่ามันเห็นผิดแต่มันสิผิดบ่เสียว่ามันก็ยังเข้าอยู่เข้าอยู่แต่ว่ามันอยู่หม้องเก่านี่มันโดดขึ้นนี่
ครับ
งวดที่แล้วท่าเลยว่าอมขี้มาปูดใส่หน้า
มันก็
มันเข้าสี่สอง
อืม
สองสี่
สองสี่ครับพ่อเลขพ่อนะ
บ่ได้พูดซ้ำ
บ่ได้พูดอยู่แต่ว่า
บ่ได้กินพ่อสมปองซ้ำบาด
ไม่ได้ไม่ได้ทุบหำเลยบอกพ่อ
บ่ได้ทุกข์ยากดอกมันบ่ได้ง่ายบ่ได้นี่มัน
มันเข้าอีกกันบ่
มันก็เข้ามันเคยเข้ามันก็ต้องเข้าคือเขาพ่อเฮา มันบ่เคยหนีดอกแต่ว่ามันบ่เคยผิดจักเที่ยแต่ว่ามันบ่นิ่งที่ล่ะ
อืม
อืม
เลขที่บ้านยังออกตัวเดียวทั้งบนทั้งล่างมันเอ้ย
เสียนล่างแต่ไปออกบน เออ
ออกสองหกแล้วมันออกสองสี่เอาก็เป็นแนวนั้น
คือเป็นจังซั่นวะสิ
แทนที่มันสิขยับนี่ยังยังบ่ขยับอยู่
ครับ
อืม มันก็เป็นในเวลาเนาะเรียกเขาเฮ็ดออกเขาเอง
แม่นเลขพ่อก็ถือว่าแม่นอยู่นะมีไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
เฮาก็
เข้าสองสี่
เฮา เฮาก็ว่ามันสิมันไปหลายตัวมันบ่เข้าก็ซ้ำเก่าร้อยพี่น้อง เว้าซื่อๆนะยังตัวมันเสียมันเสียหลายนี่แต่ผู้ซื้อก็แต่ผู้เฮ็ดก็เสียคือเก่านี่เสียหลายอยู่นี่ ซื้อบ่ถูกโอ้ยเรียกแม่มึง
อืม
จับเอาทั้งหกผู้นี้เรียกมันนึงว่าเรียก ตรงหกนี่มันมาเป็นคู่กันกับตัวใดเนาะ มันแม่นอยู่บ่เนี่ย ยังว่าเรียกกัน เรียกเขาออกมา เขาก็มาบอกอยู่ เขาว่าเรียกเรียกมาเก่ากันอย่างน้อเขาว่าโอ้ บ่บ่เป็นเก่าดอกนี่บ่เป็นเก่า ก็บอกอยู่ว่ามันบ่เป็นเก่าดอก มันบ่มีสิทธิ์มาดอกเรียกเก่า บ่มาให้นี่
อืม มาออกหกสองหกนะพ่อเนาะ
สองหกสองสี่เลยวันนี้เว้ย
อื
อ้าว
ม
กูว่าสิบ่จิตมันขึ้นไปตายอยู่เทิงคนตัวนี้ตัวนี้
ก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะ
ผีผีขี้ตัวละ ผีบ่แม่น มาบอกก็บอกแปดศูนย์ สี่ศูนย์ว่าซั่น
งวดนี้ทำหรือยังพ่อ
มันเฮ็ดไปยากกันเนาะสิเอาเนาะ
อ๋อพ่อทำให้ดูหน่อยครับผม
มันเฮ็ดปัญญาดอก
ล่างใช่ไหมพ่อของพ่อเนี่ย
โอ้หวดว่ามันเราไปทั่วที่ทั่วแดนนี่นะหยุดหวย
มันไปออกบนนะพ่อเนาะ แต่ว่าพ่อก็ให้สองสี่เหรอ สี่สี่นี่คือมาบนใช่ไหมงวดเมื่อกี้
เออก็บอกว่าเลขที่เนี่ยมามาอยู่เทิงนะพ่อก็บอกว่าเลขที่กันมามาอยู่เทิงได้
อืม
มันไม่มีสิทธิ์หรอกเพราะว่าเลขที่นี่มันบ่ได้เห็นว่าจิอยู่เทิงนะเพราะว่า
ครับ
มันขึ้นไปอยู่เทิงเลย
มันออกสองสี่นะพ่อเนาะ
เพราะว่าเรียกมันมันเออมันมีตัวแนมตัวยังมันเฮานั่น
ครับเอางวดนี้ให้พ่อคำนวณนะผม งวดนี้เด่นตัวไหนพ่อ
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดหนังสือดิ บ่ได้เขียนดิเจ้านั่นมานี่ อันแนวมัน มันบ่ได้มันใกล้มือแล้วบ่ได้เฮ็ดไว้
ครับ ให้พ่อคำนวณก่อนเนาะ
นี่นี่หากับแปด
แวไปหาปลา
บางหันออกคูวัดเนาะเดี๋ยวก็ได้ คูทั้งน้อย คูทั้งหลักสิบ
ครับ
หมดก้อนออก ออกคูคือเอาสี่หก สี่หกสี่หกเก้าหนึ่งตัวล่างมันขีด แปดกับหาอันเนี้ยเรียกมัน แปดกับหา
หึ
แปดกับหา
งวดนี้วิ่งแปดกับห้าเหรอครับพ่อ
แปดกับหา เลขสูงเลยเรียกมันออกวันศุกร์บ่แน่นอน
เอาวันศุกร์ครับพ่อ
สูงเลย
อืม
สูง แปดแปด ก็จะมาหนักนะ แปด แปดแปด สามสิบสี่ ตัวนี้ไม่ได้ผมเรียกว่านี้ก็ได้
ให้พ่อเก่งก่อนเนาะ
เลขหก เลขหกนี่ อืมมันแม่นเลขหก มันตกเก่าเก่าบ่แม่นแต่ว่าคันหาว่ามากับแปดมาอะไร
ว่างไว้ก่อนเลยครับพ่อ
เพราะว่ามันหนึ่งนี่ก็สี่กับแปด
อืม
มาสี่แปดบ่มา
งวดนี้ท่าอีก
อืม
เออเพราะว่าเขากำลังกันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวที่ที่จัดเรียกบนให้พร้อมแล้ววันนี้เพราะว่าเรียกบนเขาไม่ได้มั่งอะไร
โอ
ครับ
คือคือมันติด้บนตัวนึงได้แล้วนะ
ต่อไปจะไม่ได้เป็นเซียนบนบอกพ่อทีเนี้ย
เพราะว่าบ่บ่มันตัวบนมันจะมีตัวบนอีกตัวนึงอยู่พอเรียกมันเคยติดบนตัวนึงอยู่ที่ไหน
โอ้ครับมีสูตรบนด้วยใช่ไหมพ่อ
เออมันเออมันมายุ่มกันนี่แหละมันมาแถวเดียวกันอยู่มันติดบนตัวนึง
ครับ
บางนึงนี่เพราะว่าเรียกก็
เอาพ่อพ่อทำเลยได้ไหม
ก็ว่าเรียกมันสิมาบนเรียกซี่นะมันเป็นสงสัยนะคือว่าเรียกซี่จะมา
ครับ
อืม
อยู่เทิงอยู่เด้อ
อืม
ว่าเรียกซี่ถ้ามาก็มาอยู่เทิงแม่นี่ดี
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสงสัยอยู่
งวดนี้บ่พ่อ
เอองวดวันหนึ่งอะนะเพราะเออ
งวดนี้เด้
พวกนี้มัน ตัวบนมันบ้านออกจากดอกว่าเขาเรียกเขาเอาเจ้าชุดเรียกรางไว้แล้วคนมันมันคำนวณมันเรียกรางออกมา
อ๋อนี่จะเป็นล่างก่อนใช่ไหมพ่อ
เรียกรางเรียกเรียกรางเรียกรางมันมีหากับแปด
วิ่งห้ากับแปดจับคู่ตัวไหน
ครับ
แต่ว่ามันมีมันใช่หลักฟัง
พ่อ
อยู่ขาพ่อเด้
มันมีมันมีมันมีศูนย์ห้ากับศูนย์แปดนี่เรียกกันว่าหลักข้องเก่า
ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดอืม
พอมี งวดล่างนี่คือศูนย์ห้ากับศูนย์แปดใช่ไหมพ่อ
เออมันมีศูนย์ห้ากับศูนย์แปดมันมีสองคู่นี่
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าสีเบิ้งเรียกตัวบนไว้ให้แต่ว่ามันมันเคยติดบนมาติดมากูหมด
อืม
ให้
อืม
ไหนๆยกยกให้ดูหน่อยพ่อ
ให้ ให้ให้มันอันนั้นก่อนจังค่อย นั่นเพราะว่าเรียกนี่ มันคงสีว่าบ่เกินนั่นดอกแต่ว่าเขาจับคู่จับมันดีๆเขาจับคู่หน่อยมาถ้าจับคู่หลายจับจับมาตัวใดตัวใดมัน
ให้นิ่งๆเลยพ่อ งวดวันที่หนึ่งเนาะ
เออ
เออ
หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เอา
เพราะว่ามันสิเป็นจังซี่อยู่แล้วนะ
ศูนย์หยังก็พ่อ
ศูนย์แปด
กับศูนย์หยัง
กับศูนย์ห้า
มาแคนแคน
แต่ว่าต้องมาอะไรอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นี่
แน่แน่
มันเออ
ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะฮะ
ต้องมาตัวนึงตัวนี้ เพราะว่าเป็นแนวทางว่า
ค่ะ
แต่ว่า เลขบนนี่เดี๋ยวมันกันให้เบิ่งให้เบิ่งดีๆก่อนเพราะว่าเฮากำลังนั่นอยู่เมื่อเช้าออกเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวว่า
อืม
ว่าได้เขียนหนังสืออยู่
ครับ
เมื่อเช้างูก็ว่าเอิ้นไปเป็นอยู่เลยว่า
อื
อืม
ม
เขาถือร้ายบ่ไทบ้าน
บ่ถึงจะคนไปพุทธอาชีพคือกัน
ฮะ
เอาลงก่อนพ่อลงก่อนครับ
บ่อันสูตรของพ่อนี่ มีคนถือนำบ่
ก็บอกเขาอยู่นี่แหละก็ว่าเลขเลขมาที่กับแปดเรื่องนั้นที่หนึ่งว่าว่าผมเศร้านี่
เออ เขาถือบ่นี่
คอยไปซื้อสองหาเดี๋ยวนี้
อืม
คอยบ่ขึ้นพ่อเรียกเจ้านี่ตู้สมบวงอันนี้คนคนซื้อคนคนขึ้นพ่อเรียกคนอยู่นี่
โอ้บัตรสิออกบ่ซื้อ
เออ คอยว่าอยู่แต่ว่าเรียกสี่กับแปดแล้วบอกคอยนะ
เอาเลขเลขพ่อเข้าตัวไหน
เขาสี่
สี่สอง
สี่สี่สอง
เออ
มันออกสองสี่
สองสี่เนาะ
เออมันออกให้ไปสองสี่บอกมันออกสี่สองมันออกสองสี่แหละเพราะ
ให้เออ
ครับ
ว่าเรียกมันเนี่ยเพราะเรียกมันมีสี่กับแปด
ก็ถือว่าแม่นอยู่ดิพ่อ
มันมีสี่กับแปดมันก็เลยว่าคิดว่ามันจะเป็นเลขล่างได้แต่แปดแต่ว่าเลขสี่มันไม่มีสิทธิ์ที่ลงล่างได้เท่าไหร่ดอก
อืม ครับ
คิดว่ามันจะเป็นเลขบนหรือเลขสี่น่ะคิดว่าเลขสี่นี่ขันมาก็มาอยู่บนเด้อว่าซั่นก็บอกโยมอยู่ว่ามื้อนั้นน่ะ
โอ้
เลขสี่ขันมาก็มาอยู่บน
ครับ
เพราะว่ามันตำแหน่งมันมันมันสงสัยนะ
แล้วงวดนี้ล่าง ตัวไหนพ่อ
เลขล่างมันมีห้ากับแปดเลขเลขที่ว่ามันออกกัน มันออกที่อยู่ไทยเนาะ
ครับจับคู่เลยพ่องวดนี้จับคู่ในตัวไหนครับ
อืมมันออกที่อยู่ไทย เออนี่จับคู่กันมีศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดใช่ไหมครับพ่อ
เออมัน
ล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
เออมันเป็นเลขล่างเว้ยนี่
อื
แต่ว่ามัน
ม
มันว่าเลขบนดอกเพราะว่าเลี้ยวเบิ่งแล้ว มานั่งเบิ่งอยู่คือว่ามันเป็นเลขบนบ่ได้ดอกมันบ่เฮ็ดดอกแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเพราะว่าเลขสูตรนี่มันบ่เคยนั่นดอกมันบ่เคยนั่นเรื่องเสีย
บด
แถวสิบตัวนี่มันบ่ทันคำนวณออกมาอยู่เพราะว่าเลขเลขหลักเขามันมีอยู่สิบตัวคือยังบ่เฮ็ดมันบ่
ครับ
เออเออคือเลขสิบตัวนี่มันนึงนี่ มันก็เป็นนั่นแต่ว่าเลขมันนี่มันบ่ทันคำนวณเบิดหาเทียมันผิดมันสิมันสิเอายาก มัน